ถ้าศาลจะบอกว่าศาล ไม่ได้รับพิจารณาหรือรับตีความในเรื่องนี้ยังเกิดขึ้นได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะมันเป็นอำนาจคนละอำนาจเป็นเป็นอำนาจนิติบัญญัติซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นเรื่องที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา นะอดีตนะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยรู้สึกอับอายมาก กับการที่สมาชิกรัฐสภาไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีอำนาจ นิติบัญญัติหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องน่าอายต้องไปส่งให้อำนาจที่สามคืออำนาจศาลตีความ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เพียงแต่อยากจะพูดว่า วันนี้ที่ทำกันเนี่ย มันกำลังผลักประเทศ ให้เดินไปสู่ทางตัน
อืม
มันกำลังทำให้เกิดการเผชิญหน้า ของความขัดแย้งที่รุนแรง ถ้าเห็นกับประเทศชาติจริง ไม่ได้คิดถึงตัวเองเรื่องของการที่พยายามจะสืบทอดอำนาจของตัวเองทั้งรัฐบาลนี้และทั้งสวเนี่ยนะคะขอเถอะค่ะว่าช่วยกัน ในการหาทางออกของประเทศแล้วฝากไปทางศาลถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจดีนะคะว่าศาลเองเนี่ย วันนี้เนี่ยห้าท่าน มาจาก วุฒิสภาชุดนี้ สามท่านมาจาก คสช.ก็ความไม่น่าเชื่อถือก็มีเยอะอยู่แล้วความระแวงความ ไม่ไว้วางใจก็มีมากอยู่แล้ว ก็ยังอย่างไรก็ดีก็ยังอยากจะ พูดว่า ในเมื่อ มีการดีไซน์มีการเขียนอำนาจให้แบบนี้ ก็ยังไม่ช้าที่ศาลจะกลับมาเป็นที่พึ่งนะคะศาลรัฐธรรมนูญจะกลับมาเป็นที่พึ่งในการหาทางออกของประเทศ จึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะคะตั้งแต่ศาลแล้วก็ฝั่งผู้มีอำนาจในรัฐบาลและสวได้เห็นกับประเทศนะคะคุณทำเพื่อประโยชน์ของพวกคุณเองมานานมากละ วันนี้เนี่ยประเทศมันเดินถึงทางตัน มันเดินถึงจุดที่วิกฤตมากที่สุดคนทำมาหากิน ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่เราเรียกว่าคนตัวเล็กเนี่ยตั้งแต่ คนประกอบการ เอส เอ็ม อี ตั้งแต่สตาร์ทอัพตั้งแต่พนักงานบริษัท เจ้าหน้าที่ต่างๆแรงงานจนไปถึงเกษตรกรเนี่ยยากลำบากมากแล้ว คุณจะเข็นให้ประเทศมันไปสู่ความวิกฤตมากกว่านี้ คุณ ต้องบอกว่าเลือดเย็นมากนะคะและเกมนี้มันไม่มีใครชนะ นะคะ มันมีแต่คนแพ้โดยเฉพาะประชาชนก็อยากที่จะวิงวอนว่า เอาละ หนึ่งก็คือ ศาลณวันนี้เป็นตัวไขกุญแจที่สำคัญ คุณไขได้ตั้งแต่ว่าคุณบอกว่าตีความว่าเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติทำไป และอันที่สองถ้าคุณจะทำเป็นอย่างอื่นก็ขอให้มี คำวินิจฉัยออกมาก่อนการลงมติวาระสาม อย่าปล่อยให้ลงมติวาระสามไปแล้วแล้วมาบอกว่า สภาไม่มีอำนาจแก้ทั้งฉบับนั่นแปลว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือว่า แก้ทั้งฉบับไม่ได้ไม่มีสสร เมื่อไม่มีสสรแก้ได้อำนาจในการแก้ อยู่ที่สภา อยู่ที่รัฐสภาอยู่ที่รัฐสภาเสียงข้างมากในรัฐสภาคือใครก็คือรัฐบาลและสวนั่นหมายถึงว่า เป็นการตีเช็คเปล่าให้ รัฐบาล และสวจะแก้อะไรก็ได้ตามใจชอบเลยตอนนี้อันนี้แหละเขาก็จะแก้แต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ของรัฐบาลต่อการสืบทอดอำนาจ ต่อการที่จะสร้างกลไกให้เขาแข็งแรง แล้วมันจะได้อะไรกับประชาชน วันนี้เรากำลังเข้าสู่กับดักหลุมพรางใหญ่และเป็นการสมคบคิดกันอย่าง เอ่อเป็นระบบนะคะที่อยากให้ทุกคนรู้ในจุดนี้แล้วช่วยกันคิดช่วยกันร่วมมือช่วยกันแก้